ช่วงติวรักเต็มร้อย สนับสนุนโดย ยาเกรกคูสำหรับบำรุงร่างกาย บริษัทเบซินเฮลท์แคร์ไทยแลนด์จำกัด
คุณผู้ชมครับติวรักเต็มร้อยในช่วงนี้นะครับสำหรับใครก็ตามที่คับอกคับใจนะครับอาจจะไม่มีความสุขเกี่ยวเรื่องของสุขภาพและสุขภาพเพศนะครับเครียดอยู่ เลิกเครียดเลิกกังวลได้เลยครับวันนี้เราได้อัญเชิญเทพครับ
อือฮึ
ค่ะ
ท่านเป็นไอดอลของผมเองนะครับมาพร้อมกับสาระและความฮาครับคุณหมอโอที่น่ารักของเราหรือว่าจิตแพทย์นายแพทย์สุกมลวิภาวีพลกุลสวัสดีครับคุณ
ค่ะ
สวัสดี
หมอครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเอ็ม
สวัสดีครับ
แต่งงานกับสามีมาสิบเอ็ดปีแล้วอะค่ะแล้วแต่ว่าสามีค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกอารมณ์ทางเพศอะค่ะ
ครับ
ครับ
ความต้องการ
เยอะมากๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็บางทีเราก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อยไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็แทบจะทุกวันเลยบางทีวันละสองครั้ง
ครับ คุณเอ็มอายุเท่าไหร่สามีอายุเท่าไหร่ครับ
สี่สิบหกค่ะ
แล้วสามีนะครับ
สี่สิบห้าค่ะ
คิดว่าในอนาคตเนี่ยคือเขาจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่คุณเอ็มจะรู้สึกยังไงครับ
คือมันเหนื่อยมากค่ะถ้าเป็นหนูจริงๆเลยหนูอยากจะอาทิตย์ละหนก็พอไหม
เคยบอกกับเขาไหมครับว่าอยากให้เขาลดเขาโอเคไหมครับ
เขาบอกว่าเขาดีกับเราทุกอย่างแล้วเขาขอแค่เรื่องนี้ถ้าเกิดเราให้เขาไม่ได้ ก็กลัวว่าเขาจะไปหาที่อื่นเนี้ยค่ะ
อืม
ทางออกมีหลายอย่างนะครับคืออันที่หนึ่งก็คือก็จะมีผู้หญิงจำนวนมากที่ก็อดทนกับภาวะความต้องการของสามีอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
บางคนสามีต้องการวันละ สองสาม ครั้งก็มีคราวนี้ถ้าฝ่ายหญิงเป็นคนที่มีความต้องการเสมอกันครับมีความต้องการพอๆกันอย่างนี้ก็เรียกว่า
ค่ะ
happy กันทั้งคู่
ค่ะ
แต่ถ้าผู้หญิงมีความต้องการอย่างนี้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งที่เหลือคือความจำยอมจำเป็นจำใจหรือจำนนก็แล้วแต่เออหลายครั้งเพศสัมพันธ์ก็ไม่ใช่ความสุขแล้ว
ครับ
ค่ะ
สำหรับผู้หญิงแต่ถ้าแต่ว่าที่ยอมอยู่เพราะว่าไม่อยากให้เขาไปนอกใจหรือไปมีคนอื่น
อืม
อืม ค่ะ
แต่ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขารู้สึกว่าด้วยความเมตตาเรานะคือไม่อยากจะต้องบังคับฝืนใจเราเนี่ยเพราะเซ็กมันไม่ควรจะเป็นการใช้ร่างกายของอีกฝ่ายเพื่อระบายความใคร่
ค่ะ
มันควรจะเป็นการสื่อสารความรักด้วยภาษากายต่อกัน
ครับ
ผู้ชายบางคนก็ยินดีที่อยากจะลดความต้องการทางเพศของตัวเอง
ค่ะ
อืม
ซึ่งเราก็มียาอยู่สองอย่างอันนี้ให้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
เออดี
อันที่หนึ่งก็คืออาจจะใช้ยาทางจิตเวชบางอย่างที่มันมีฤทธิ์ข้างเคียงไปลดเรื่องกดเรื่องของอารมณ์ทางเพศคือกินแล้วเนี่ยก็จะทำให้ไม่ค่อยมีอารมณ์เซ็กเยอะมาก
อืม อือหือ
ลดลงเหลือเท่าที่จำเป็นผู้หญิงบางคนกินแล้วก็จะรู้สึกว่าอยากอาหารน้อยลงบางคนก็เอาไปใช้เป็นยาลดความอ้วนลดน้ำหนัก
อืม
คือทำให้ความหิวกระหายน้อยลงนะครับถ้ายังไม่ได้ผลเนี่ยก็ใช้ฮอร์โมน ยี่ห้อหนึ่งเป็นฮอร์โมนเพศหญิง ซึ่งมันจะมีฤทธิ์ข้างเคียงเนี่ยไปบล็อกการทำงานของฮอร์โมนเพศชาย
อือฮึ
ซึ่งผมจะให้ในกรณีที่คนคนไข้ผู้ชายเนี่ยมีความต้องการทางเพศสูงมากวันละ
อืม
หนึ่งถึงสอง ครั้งเนี่ยอย่างนี้เขาควบคุมควบคุมตัวเองไม่ได้เป็นการเป็นเหมือนคนเสพติดเรื่องเสพติดเรื่องเซ็กไป
ครับ
ค่ะ
ก็จะใช้ฮอร์โมนตัวนี้ไปยับยั้งการทำงานของฮอร์โมนเพศชาย จริงๆแล้วในทางการแพทย์ถือว่ามีวิธีการรักษานะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทำให้เกิดปัญหาในคู่สมรส อันนี้ควรจะนำไปสู่การรักษานะครับ
ครับ
ลองค่อยๆคุยกันแล้วเดี๋ยวช่วยกันหาทางออกอีกทีหนึ่งนะครับแต่ต้องเป็นความต้องการทั้งสองฝ่ายนะครับ
เดี๋ยวโทรกลับไป
ก็คือผู้ชายรู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำให้ภรรยารู้สึกฝืนใจแล้วไม่มีความสุข
อืม
แล้วเขาเองด้วยความเมตตาเขาอยากจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็มีมีขายตามร้านด้วยครับ เป็นฮอร์โมนเพศหญิงครับ
มัน ทางออกมีเยอะครับสู้ๆนะครับคำถามนี้ดีกว่าคำถามนี้ก็น่าสนใจ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
หนูเป็นคนหัวช้ามาตั้งแต่เด็กค่ะ เรียนหนังสือก็ไม่ค่อยจะทันเพื่อน
อืม
เข้าใจบทเรียนยากไม่มีสมาธิเลยเป็นคนสมาธิสั้นมาจนโต
อืม อืม
อ่านหนังสือก็ไม่ค่อยเข้าใจค่ะจำอะไรก็ไม่ได้เลยเป็นคนขาดสมาธิอย่างแรงเป็นคนคิดมากจิตมันคิดไปเรื่อยค่ะอารมณ์แปรปรวนง่ายๆทุกวันนี้ทำอะไรก็ไม่สำเร็จทั้งเรื่องการงานเอ่อเรื่องการเรียนรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนงานบ่อยมากจนตอนนี้เนี่ยไม่มีงานทำแล้ว
อืม อืม อืม
ตั้งใจจะทำอะไร มักจะท่าดีแต่ที่เร็วเสมอรู้สึกจะหมดสิ้นกำลังใจรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจนมุม
อ่าฮะ
แต่ไม่มีความกล้าแม้จะฆ่าตัวตาย ดิฉันเป็นอะไรคะ
อันนี้โชคดีมาก
ครับผม
ไม่กล้าแม้แต่จะฆ่าตัวตาย
ไม่กล้าทำอะไรเลยจะทำไงดีคะถึงจะดีขึ้นโอ้โหนี่
ค่ะ
ประเด็นคนนี้อย่างนี้ถ้าอ่านเนี่ยจิตแพทย์ทุกคนจะต้องนึกถึงภาวะโรคสมาธิสั้น
ครับ
หรืออย่างน้อยก็ learning disability โรค
ครับ
แอล ดี ก็คือเอ่อมีความมีปัญหาในการเรียนรู้ในการความเข้าใจ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นปัญหาในระบบการศึกษาในห้องเรียน
ครับผม
แต่อย่าลืมนะครับคนเราไม่ได้แค่มีความรู้ระดับปริญญาหรือระดับการศึกษาในห้องเรียน มันยังมีความสามารถอื่นๆอีกหลายอย่างที่การสอบไม่ได้วัดผล
ค่ะ
ถูกต้องเชื่อ
เด็กที่มีปัญหาเรื่องสมาธิสั้นบางคนเล่นกีฬาได้ดี
อืม
อืม
แล้วบางคนเนี่ยเด็กซนๆบางคนเนี่ยเขาควรจะพัฒนาไปเป็นนักกีฬาแต่การศึกษาไทยก็คือเอาเด็กที่ไม่เหมือนกันมาทำตัวให้เหมือนเหมือนกัน
อืม ถูกต้อง
ซึ่งบางคนก็เลยไม่ได้มาตรฐานนี้ก็เลยไปเป็นเด็กแว้นเด็กซิ่ง
ค่ะ
ครับ
หรือไป
อ๋อ
มีเพศสัมพันธ์กับคนทั่วไป เพื่อต้องการให้เกิดความรู้สึกภาคภูมิใจใน
ค่ะ
อืม
ตัวเองว่าเรา
อืม
มีความสำเร็จได้รับการยอมรับ
ครับ
แล้วก็คนที่ผมสงสัยเรื่องสมาธิสั้น
ครับ
ค่ะ
เอ ดี เอช ดี เพราะว่าหนึ่งจะไม่มีสมาธิสองก็คือจะก้าวร้าวอันที่สามก็คือจะหุนหันพลันแล่น
ค่ะ
คือจะหงุดหงิดง่าย
ครับ
ค่ะ
จริงๆถ้าอายุยังไม่เยอะเนี่ยอาจจะกินยาที่ควบคุมเรื่องสมาธิทำให้สมาธิมั่นคง
อืม
ค่ะ
อยู่กับอะไรได้นานๆแต่ถ้าอย่างนี้ตอนนี้สมมติว่าจบแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วคุณอย่าติดกรอบว่าจะต้องหางานทำที่จะต้องเป็นมีวุฒิบัตรทางด้านการศึกษาความคิดติดกรอบ
ค่ะ
ใช่
ผมเปรียบเทียบอย่างนี้ครับซ่อนกระดาษไว้อันหนึ่ง
อืม ค่ะ
มันจะมีกิจกรรมอันนี้ที่ผมจะทำกับเอ่อเวลาอบรมบ่อยมากผมจะให้ทุกคนเนี้ยมีกระดาษ
โพยบอล ครับ
เอ สี่ แล้วก็พับครึ่ง แล้วก็ให้ฉีกเหลือแค่แค่ใบนี้ใบเดียว
ครับ
ค่ะ
พื้นที่แค่นี้เองนะครับ สิ่งที่เป็นโจทย์ที่จะให้ทำก็คือว่า หนึ่ง จงฉีกกระดาษใบนี้เป็นช่องตรงกลางข้างใน
ค่ะ
สอง ให้ไอ้ช่องตรงกลางเนี้ยมันกว้างใหญ่พอที่ตัวเราจะลอดผ่านเข้าไปได้
อืม
โอ้โฮ
แล้วเชื่อไหมครับ หลายคนส่วนใหญ่ก็จะงงว่าทำได้ยังไงอ่ะตัวเราทั้งตัวเหรอรอดได้ยังไงอ่ะแต่นั่นเป็นเพราะคุณความคิดคุณติดกรอบ
ค่ะ
ติดกรอบ
ครับ แต่เราก็จะไม่ใช่คนนอกกรอบ
อืม
แต่เราจะขยายกรอบ จริงๆ แล้วคำเฉลยมันเป็นอย่างนี้ครับ ผมแอบซ่อนไว้พิธีกรยังไม่รู้เลยนะครับ
ผมไม่เคยครับ
ค่ะ
มันเป็นอย่างนี้ครับ
โอ้ โฮ
นี่ครับ เห็นไหมก็คือการฉีกเอากระดาษข้างในเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาฉีกกลับไปกลับมาสลับฟันปลาแล้วก็กระจายออกแล้วก็ฉีกเชื่อมช่อง
อื ม
เพื่อให้ไอ้กรอบนี้มันกว้างใหญ่
ค่ะ
ใหญ่
ขึ้น
ค่ะ
ฮะคือเราไม่ใช่คนนอกกรอบแต่เราต้องขยายกรอบ
คิดนอกกรอบจริง
อืม
ๆอืม
เพราะฉะนั้นอย่าไปติดแค่ว่าเราจะต้องหางานทำที่เป็นบริษัทแล้วกินเงินเดือน คุณเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองได้ คุณเป็นลูกจ้างในร้านบางเรื่องร้าน อย่างเช่น คุณล้างจานก็ล้างได้
ครับ
อืม
เป็นเด็กเสิร์ฟก็ทำได้
ค่ะ
อะไรก็ได้ที่ได้เงินมาแล้วเราก็ค่อยๆ สร้างฐานะเราเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว
ครับ
บางคนขายอาหารแค่ปิ้งหมูสะเต๊ะนี่ก็
สุข
รวยครับ
มีเงินส่งลูกไปเรียนต่างประเทศได้
ผมคิดว่าที่เหนื่อยที่ล้าที่ท้อที่ทำแล้วง่วงเนี่ยคืออย่างเดียวเลย ยังไม่เจอสิ่งที่รัก ถ้าคุณเจอสิ่งที่คุณรักผมเชื่อเลยว่าคุณทำเท่าไหร่คุณไม่ง่วงหรอก
อา
ยิ่งทำยิ่งอินยิ่งชอบไม่เป็นไร
ต้องค้นพบตัวเองก่อนว่าตัวเองชอบอะไร
ใช่ครับ
ค่ะ
รักอะไรทำแล้วมีความสุขแล้วค่อยวางเป้าหมายในอนาคต
อืม
คนส่วนใหญ่ในโลกนี้ทุกวันนี้ในประเทศไทยใช้ชีวิตตามค่านิยมที่เป็นคอควายไม้เอกสระอา แต่ไม่เคยถามว่าอะไรคือขอไข่ไม้โทสระอา
อืม
ค่ะ
อะไรคือสิ่งที่คุณทำแล้วมีความสุขเป็นสิ่งที่คุณทำได้
อืม
ความสุขต้องเป็นเป้าหมายสำคัญของการทำงาน
ครับ
ค่ะ
แล้วเงินคือรายได้คือผลพลอยได้จากการทำงานเพราะตอนนี้ทุกวันนี้ผมเจอคนที่ทำงานได้เงินเยอะๆ
ใช่
แต่
ค่ะ
ไม่มีความสุขกับงานที่ทำ
ไม่มีความสุขเลย
อืม
อืม
เลยและพวกนี้จะสุขภาพจิตเสียมาก
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำที่ตัวเองชอบถนัด แล้วคุณจะมีความสำเร็จให้ตัวคุณเองภาคภูมิใจ
ถ้าสำหรับตัวคุณผู้ชมเองหลายๆคนก็เอ๊ะยังไม่แน่ใจ เอ๊ะใช่หรือไม่ใช่เขาจะมีการสังเกตตัวเองได้ไหมคะ
อืม ครับ ถ้าเป็นต่างประเทศนะ พอจบ
ค่ะ
high school นะ ยังไม่รู้ว่าจะเรียนอะไรนะ
ครับ
ค่ะ
เขามี year gap คือคุณไปเดินทางคุณไปทำงาน
Work experience ใช่
คุณค้นหาตัวเองก่อนว่าคุณชอบอะไร
ค้นหา
แล้ว
ครับ
อืม
ค่อยมาเรียนทีหลัง
ถูกต้อง
ค่ะ
แต่ประเทศไทยคือจบแล้วคะแนนสูงๆต้องเรียนหมอ
ไม่มี ใช่
อ้อ
พอคะแนนสูงๆได้ที่หนึ่งของประเทศไทย แล้วไปเลือกนิเทศศาสตร์ คนจะถามทำไมไม่เลือกเรียนแพทย์
อืม
อืม
คำถามผมคือแล้วทำไมจะต้องเลือกเรียนแพทย์ล่ะ
ถูกต้อง
ค่ะ
คนเก่งต้องการในทุกสาขาวิชาชีพ
ใช่
ค่ะ
นะครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอโอของเรานะครับ ท่านเป็นจิตแพทย์ครับ
ค่ะ
หรือว่าคุณหมอสุกมล วิภาวีพลกุลครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณมากๆเลย
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ และเจ้าของคำถามที่ได้รับการตอบออกอากาศในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมจะได้รับชุดเครื่องนอนสวยๆ นอนสบายๆ จากชูรักชูรสไปนอนหลับสบายถึงที่บ้านกันเลยค่ะ
ขอบคุณโรงแรมเอเชียด้วยนะครับ วันนี้ที่ให้เราได้ร่วมชูรักชูรสกัน
รวมถึงเสื้อผ้าสวยๆของพิธีกรนะคะที่ Init Bangkok ค่ะ แล้วก็รองเท้าจากมาดามฟลามิงโก้กันด้วยนะคะ
ครับผมวันนี้ภูมิโน้ตและทีมงานขอตัวไปนอนก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆจะเรียกว่าพิจักขณาพาทัวร์ค่ะ เพราะว่าจะเป็นคนแบบ plan plan ว่าจะไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่อะไรเงี้ย อย่างสมมติว่าเรากำลังเหนื่อยๆเนี่ย แค่เราได้ไปสูดอากาศบริสุทธิ์ริมทะเลหรือว่าบนภูเขาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีแล้วเพราะว่าอากาศสดชื่นมันเหมือนกับว่าเพิ่มออกซิเจนให้กับร่างกายอะไรเงี้ย ยังไงก็อย่าลืมไปชาร์จแบตให้ร่างกายด้วยนะคะ